อหนองบุญมาก เพราะความสุขแบ่งปันกันได้ นำโดย นางไพวรรณ รักชาติเจริญ ประธานคณะกรรมการ พชอ อำเภอหนองบุญมาก
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
และช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชุมชน ตลอดจนผู้ที่ขาดรายได้และไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคนไทยไม่ทอดทิ้งกันครับหัวหน้า
ครับคนไทยไม่ทอดทิ้งกันและที่นี่คือคนหนองบุญมากไม่ทอดทิ้งกันนะครับมหัศจรรย์ปันสุขอำเภอหนองบุญมากของเรานะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับหลังจากนี้เสร็จแล้วเราจะถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็จะร่วมร้องเพลงนะครับร้องเพลงด้วยกันครับ
ร้องร้องเพลงเกิดมาพึ่งกัน
ไม่ว่าจะ ในส่วนนี้ครับนำนำเรียนว่านี่คือพลังความร่วมมือของพี่น้องเราชาวอำเภอหนองมากครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคผู้นำนะครับนำโดยท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับท่านกำนันขุนแผนลุงไทยสงครับท่านกำนันประยูนท่านกำนันสมบัติท่านกำนันสกุลแม้แต่ท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วท่านก็มาร่วมนี่คือความร่วมมือของพี่น้องเรานะครับพี่น้องอสมทุกหมู่บ้านครับทุกหมู่บ้านทั้งร้อยสี่หมู่บ้านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งร้อยสี่หมู่บ้านนะครับไพวันรักชาติเจริญพร้อมด้วยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน
พี่เดินผ่านแล้วนะ
ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนไปทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร อย่างมงายโลภหลง เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญแม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรี เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี
อำเภอหนองบุญมาก
ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม
อำเภอหนองบุญมาก อำเภอหนองบุญมาก
คืนไปทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร อย่างมงายโลภหลง เพราะคงจะเกิดลำเค็ญ สร้างบุญพระท่านคงเห็น ร่มเย็นพ้นความกังวลถึงวิบัติขัดสนผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจไม่ต้องไปกังวล